บ่
โอ้โอเค เจ้า
อ่า
อ่าฮะโอ้อันนี้เหือนไอ้เพชรอยู่นี่หว่า
ซอยกันเอาไป
โอ้
โอ้
ซอยกันเอาไปไหม
มันมันหนักดิ พัดไงเออค่อยค่อย
โอเคบอกเขาก็ได้
ให้ เจ้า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 
นี่ก็วัดอยู่ลินเดอร์เนาะวัดเท่านี้ล่ะมื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดบุญ มาเอาบุญอยู่วัดลินดาเนาะก็อยู่ใกล้ๆบ้านเฮานี่แหละก็บ่ไกลปานใดเอ๊ะครูบาเพิ่นก็มารถก็หลายอ่ะมีบ่อนนั่งอยู่บ่ล่ะนี่
ก็ไปได้หลาย
เต็มหมด
เสียงบ่ออกแต่บ่มีความหมายนะไผเนาะเพราะว่า
ไปนั่งใส่
ทั้งนี้ก็ทั้งเอ่อ
เต็มหมดเลย
เ
เออเต็มหมดละอะไรนะสบายดีสบายดี
ขออนุญาตอ่านอีกทีหนึงเพื่อจะไขครับผู้ทั่วทั้งกันว่า
คนหลาย
เจ้าแอนไผเองครอบ
สบายดี
ขันทะเลครอบครัวยะป่าครอบครัวเวท
มีบนนั่งมีบนนั่งอยู่บ่ล่ะเต็มหมดละ
นางพุทธสอน
เออ
ครอบครัวนางนอน
ว่าก็มาครบแล้วเด้เพิ่นว่าเพิ่นนิมนต์มาห้าสิบองค์พุ่นเนาะอ่าหลายได้นี่
พูดอยู่ใส่
พูดเอาขึ้นเทิงคนนั้นเจ้ายางขามขาวขึ้นเทิงคน
โอ้โอเคมือไว้ถึงขอบใจหลาย
อาหาร
ๆนี่ไปซกนาง
แม่น
เต็มหมดบนนั่งเจ้าเจ้าแนวตังมาเพิ่ม
ในขณะนี้เองก็มีสภาพมาเพิ่มเติมก็ได้ทั้งครอบครัวแม่นอุ่นแสงเนาะขนาดเนาะอ่ากิ่งค่ำก็ได้ใจยาแสงก็ได้เออเป็นเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
คือวัดลาวพุทธสามัคคีสันตานามีหนึ่งองค์
เพิ่นนิมนต์มาห้าสิบ
วัดที่สิบสองวัดลาวพุทธประธานลาพนเต
ก็เอายับมาหน่อยหนึงบ่อนบ่อนผ้าขาวบ่อนพ่นยาง
วัดที่สิบสามคือวัดพุทธวนารามสันตานาสอง
บ่แต่งกันจนลงบนเด้อเออ
วัดที่สิบสี่วัดรุงมณีลองบีชสององค์ วัดที่สิบห้าวัดป่าธรรมศาสตร์ลาพันเตหนึ่งองค์ วัดที่สิบหกวัดจันหันเลคฟอเรสต์
เบิ่งเอาประเพณีเฮาเนาะใส่ชุด
วัดที่สิบเจ็ดวัดสาวพุทธ
ใส่สิ้นใส่เสื้องามมาสิ
แซนเบอร์นาร์ดิโนสามองค์ วัดที่สิบแปดวัดขันติธรรม
อยู่ที่วัดเล่านาบารามของเฮา
อันนี้พวกเศร้าหนุ่ม
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เสือราธนามาพระอาจารย์บอกว่าห้าสิบองค์ก็ได้มาตัวถึงกันปัตตัง ทิพาจักขัง ทิพาโภสนัง ทิพาสุขัง ภาวันตุโน พวกกันน้อยทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอถึง
ขอถึง
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
ว่าเป็นที่เพิง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่สรณะ
ที่สรณะ
มาในวาระโอกาสนี้ ในงานวันเกิด
เชิญทุกทุกท่านเข้าแถวมาเริ่มแต่
อ่าพิธี
เริ่มแต่ทางหน้านี่
รับศีลก็เรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังเตรียมตักบาตร
จะมีสองบาทที่ว่าบาทยาทานใหญ่กับพระอาจารย์สมสนิทจะเอามาตั้งอยู่ทางหน้านี้มาใส่มาใส่บาททางหน้านี่สองบาทก่อน หลังจากนั้นจึงไปตามลำดับ
คือว่าสถานที่ก็แคบหน่อยนึงเพิ่นก็
เราจะเริ่มแต่แต่ทางทางนี้เป็นต้นไปอ่า
ไปฮอดใน
สำหรับสำสำหรับพระสงฆ์องค์ใดที่ว่าบ่มีบาทหรือว่าบ่มีถงก็ขอขอนิมนต์มาเอาน้ำคณะกรรมการนิดหน่อยก็อันดับต่อไปขออาราธนานิมนต์พระสงฆ์ทุกทุกองค์ออกออกมาเดินบิณฑบาตกันหน่อยยกเว้นถึงยาทานใหญ่กับพระอาจารย์สมสนิทองค์องค์ใดที่บ่มีถุงยามกับนิมนต์เอาน้ำคณะกรรมการเลยกันหน่อยมามาเริ่มตรงนี้ก่อนก็ได้
บาตรกันยาวเลยเข้าไปฮอดในเมื่อกี้บ่ได้เฮ็ดดีปานใด
ก่อนอื่นเมื่อขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ใส่บาตรสองบาทเด้อก่อนเด้อก่อนเด้อก่อนจะใส่ต่อมาเออเพราะว่าทั้งบาทนั่นก็เป็นของเอ่อกรรมการเป็นผู้ข้างสลาขอให้ท่านใส่บาตรพระนิพพานพระอาจารย์เดินทางมาได้ก็มาบิณฑบาตแล้วขอระยะทางเด้อหน่อยเด้อถ้ายังไม่ได้ใส่ใส่ต้นไม้ได้ก็ได้เป็นอย่างก็ได้
ในวันพระสงฆ์ออกเดินประดับเริ่มเริ่มแต่เริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับตอนนี้เดินยานมาทางนี้เลย
โอ้ได้แล้ว
สำหรับสำหรับปัจจัยเอา
ใส่บาตรเดียวเลยว่ะ
สำหรับปัจจัยหรือว่าสำหรับเงินเอาใส่เอาใส่ถุงหรือว่าเป็นข้าวต้มขนมก็เป็นของแห้งเอาใส่ในถุงหรือนอกจาก
ແຕ່ງບໍ່ເຂົ້າຢູ່ເບື້ອງນີ້ລະບໍ່ຮູ້
เลย
ຮຽນບ່ອນແຕ່ງເຂົ້າ ໃສ່ບ່ອນອາຫານ ກ້ອງເອົາມາທີ່ກ້ອງແລ້ວມາເອົາ
ปทักขิณานิกัตวานรพันตเท อาทักขิเนยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาสสัทโทปาปัส โตสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตังอวมังคลัญจโยจาม โอสกุณาสสัทโทปาปัสโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุสสะสิริมโต อารัสจปาติมโตปราชโยอุโคสโยโคติมเลป
เบิ่งพระมันก็หลายองค์เนาะ
โมติตวาไสยตถาอินทกนามเหติโนสโยปิ
เอาเอานี่นะ
สิริมโตอายังมารัสจปาติมโตปราชโยอุโคสโยโคติมเลปโมติตวา ยตถาเทวคณามเหติโนสโยปิพุทธสาสิริมโตอายังมารัสจปาติมโตปรา องโคสโยโคติมยังมารัสจปา ปราชโยอุโคสโยโคติมเลปโมติตวาไสยตถานาคณามเหติโนสโยปิพุทธสาสิริมโต มารสจปาติมโตปราชโย
เอาเงินเอาปัจจัยใส่ยามเพื่อเพิ่น
อุโคสโยโคติมเลปโมติตวาไสยตถาสลัง มเหติโนสยันโตโพธิยาโมเลจักยานังนันทิวัตโน ทักขินังกายกัมมัง มังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินา ทินานิกัตวานรพันตาเท อาทักขิเนสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพ
ຫຼຽວມາທາງພີ້ເລີຍ
น้อยๆตัวนี้
อิสหัสธรรมขันธา
ยืนลูกยืนลูกยืน
มันบ่ยืน
ยืนเจ้าไหนแม่จะเห็นไม่เอา
ได้
ได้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 ตอนไหนจะได้ล้านอีกเฮ็ดจังซี่มามามาเฮ็ดเข้าไปเลยไปนั่งกับไอ้ปีมันก็บ่ไปเบิ่งไหมข่อยมีลูกชายคนเดียวอยู่ไปอยู่มาข่อยมีลูกสามคน
ດຽວ
ก็มีสามคนเลย
ຄົນຫຼາຍໆທາງນີ້ຍັງນັ່ງຖ້າໃສ່ບາດເນາະ ບໍ່ມີບ່ອນນັ່ງໃສ່ບາດໄປຖ້າກັນ
บุรพารติจะพุทธคุณังบุรพารติจะธรรมิตังบุรพารติจะ
ສະບາຍດີຂະໜ້ອຍ
สบายดี
ไปแล้วไปแบกไปแบกไปแบก
สัพพโลกังภวันตุเตรักขันตุสุรักขันตุคเนรัตมิจาพุทธคุณังคเนรัตมิจาธรรมิตังคเนรัตมิจาสังฆัง
ໃສ່ບາດແລ້ວຍິ້ມແດ່ເດີ້ ຍັງໃຫ້ຊິບໍ່ງາມຊັ້ນ
เตสังจาภิปริสยังอนาคตตังปะทะปะทา สัพพปานังสัพพโสกิวะเวติปริตัง ขอให้พระอาจารย์
ສະບາຍດີຂະນ້ອຍ ສະບາຍດີ ແມ່ນ ສະບາຍດີອາຈານນ້ອງ ອາຈານນ້ອງ ສະບາຍດີ ໂດຍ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 
สองบาทที่ผ่าน
ຄູບາຄູບາເກລັງກໍ มา
ไปมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย
ข้าน้อยเองก็ขอประชาสัมพันธ์อีกตื่มกันหน่อยท่านที่ยังบ่ทันได้ตักบาตรเนาะเออหน่อยเด้อขอให้ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮา
ว่าอะไรสบายดีขน่อยว่าบ่เห็นบ่กันดนล่ะขน่อยว่ายังอยู่วัดอยู่บ่ล่ะ <laughs> เพิ่นถามหาอยู่เออคือเก่าอยู่เด้
คือเก่า หลายอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเด้อท่าน
สบายสบายดีขน่อยสบายดีสบายดี
หน่อยเห็นหลาย
สบายดี
เออนึกว่าครูนึกว่าครูบาเกลนย้ายไปอยู่รัฐอื่นแล้วจังได๋
ขอเรียนเชิญเด้อหน่อยเด้อเออผู้ว่าท่านอาจารย์นั้นจาก
เออบ่เท่าเก่าวะเปลี่ยนแล้วว่าโทรหา
เลยเออ
อ่าตัวแถวมากันแล้วโอ้ยเพิ่นสิอ้อมวัดไปเพิ่นบัดนี้อ่า
ห้าต้นสี่ต้นนั้นจะถวายเป็นของสามวัดและก็อีกต้นหนึ่งเป็นต้นบำรุงองค์การสงฆ์องค์การสงฆ์เขตทั่วไปแล้ว
พอดีหมดเวลาเนี่ยใส่บาตรเนาะผู้บ่ได้ใส่ก็ต้องไปรับใส่ข้างหน้าพุ่นนะ
พาสงฆ์มารวมในอาจารย์นวลรวมหลายคือแบบนี้ก็ก็ยากพอสมควรเพราะว่าแต่ละวัดก็จะมีองค์หนึ่งสององค์เพราะฉะนั้นก่อนที่จะได้มาหาสิบองค์ก็ได้อยู่สาวสามวัดที่ได้มาในวันนี้สำหรับพระสงฆ์
ขอเชิญ
ใส่บาตรหาคนแล้วห้าสิบปลายองค์เนาะ
มาถ่ายรูปมา
โอ้
มามาถ่ายหนึ่ง
บ่เดี๋ยวบ่เดี๋ยวอีกนิดโอเค
ของพวกข้าน้อยทั้งหลายได้น้อมนำมาแล้วขอจง ซึ่งความสิ้นไป แห่งอาสาวะ
แม่เอาเอาถุงเอ่ยเจ๊กเอาถุงเอ่ยใส่หันไหม
ของกิเลส เครื่องดองสันดาน
เออเอา backpack เอ่ยใส่หันไหมเออเอาใส่เออเออใส่หันนั่งรถเออ
กล่าวคือพระนิพพาน ในอนาคตกาล อันจะมาเบื้องหน้า นั่นด้วยเถินสาธุ อิมานิ มายา ยาสขานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ทั้งหลาย พุทธบริษัททั้งหลายทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ ขอน้อมถวาย ภัตตาหารอาหารบิณฑบาต ต้นกระพือพร้อมด้วยเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงอาบยังวัตถุทานทั้งหลาย ที่พวกกระน้อยได้กล่าวมาแล้วนี้ เพื่อประโยชน์และความสุขความสาธุอนุโมทามิ วันนี้กะ พระอาจารย์เนาะมันจะได้ถวายต้นกระพือพวกเฮาทั้งบุญ ต่อลงมากะ สาธุอนุ
พอดีเนาะฝนนะ <laughs> ฝนลงมาหน่อยหนึ่งพอดีย่างไปรถเมื่อกี้ไปเอาขนมอยู่ในรถออกมา เพราะมันบ่มีบ่อนอ่า พักอยู่ในบ่มีบ่อนเซาฝนเนาะเพราะว่าคนหลาย มันก็มีเต็นท์อยู่ แต่คนหลายก็เต็มหมด
เมกุกามังปะกตังมยายา
อ่าเข้ามาถึงโอ้ย
ธัมโม ปฏิคันหา
ลมแฮงลมแฮง
อังเอาเส้นหยาดน้ำอาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขาจะเมเปตานังภกินังทัสสามุเพ นุสรังนะหิรุนังวาโสโกปุญญังปัจจุตังอนาปกันติสยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโน ตวังวิชโยโหหิตยาสุสยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเส คาเลอภิเสเกสะพพุทธานังอังคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังครัง ภาตังสุโมทิตังสุขโนสุมโหโตจะสุเนตังพรหมจารีสุปทักขินัง
เพิ่นมารดน้ำให้ เด้ออ่า
มังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเต
ออกตนญาติโยมเดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยทุกประการ และก็อันดับต่อไปก็ขออาราธนานิมนต์ยะทานใหญ่พร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกทุกองค์ขึ้นเทิงศาลาไปนิมนต์ไปสันเพลอยู่ในเทิงศาลากันหน่อย และก็หลังจากที่พระสงฆ์ได้ลงจากบ่อแล้วก็ขอเชิญคณะกรรมการหรือออกตนญาติโยมนำเอาตังที่เป็นนางนี่ขึ้นไปเทิงศาลาไปบ่อนที่เป็นสันสันเพลหลังจากที่พระสงฆ์เพิ่นขึ้นไปแล้วก็ขอเชิญออกตนญาติโยมก่อนที่ว่าจะกลับบ้านกลับเงินก็ขอเชิญร่วมรับประทานอาหารนำกันก่อนเด้อเพราะว่ามื้อนี้อาหารมีหลายอ่าผมจะได้นำเอาอาหารลงมาก่อนที่พระสงฆ์เพิ่นนั่ง
ถึงเนาะพอดีแล้วตักบาตรหยาดน้ำเรียบร้อยเนาะ ศรัทธาแต่ละคนก็เตรียม รับประทานอาหารได้บ่เนี่ยอาหารเขาก็บ่ได้เบิ่งซะว่ามันหลายเนาะคนคนหลายมันเข้าไปยาก มีแบงกี้แจนี่ก็จะมีหมักไหม้แล้วก็ของกินก็แม่ครัวก็จัดแต่เมื่อวานเนี่ยพุ่นละ นะ
เอาของกินไหม
จ้าจ้าตามสบาย
น้ำมนต์เนี่ยเมื่ออาบนี่
ของเขาหมดละ
เอออาจจะคันหมอยู่รถ
แล้วก็มีขนมเนี่ย ไปไปแล้วก็ไปเหรอ
ไปเปลี่ยนเครื่องอยู่หันอยาก
เพิ่นว่า
ขวดเนาะใส่น้ำมนต์เพิ่นใส่หยัง
น้ำมนต์ขวดเอาขวดน้ำนี่เด้เจ้าก็เอาขวดน้ำทองออกแล้วก็
นี่เด้มานี่มานี่
เอาขวดน้ำนี่เด้
มาอีกไปตักเอา
ยานี่นะ
ไปให้เด็กหน่อยบ่เอามาให้เอา
ไปหายเอา
สองโอแม่เลี้ยงเขาดูเผื่อเขา
ได้เรื่อยๆแล้ว
เตรียมตัวกลับแล้วบ่เนี่ยเขาก็คนก็หลายน้ำมนต์อยู่ใส่บนพระอันวะขอให้นะเดี๋ยวเพิ่นมีอย่างไรฮะนะเบิ่งดูว้าอาหารเพิ่นก็หลายเนาะ
แซ่บๆได้ดีเด้อ
เออ
มาเด้อ
ขอบใจหลายๆ
เป็นไงได้สบายดี
ยังร้อยอยู่
ไปแอวเมืองลาวอ่ะ
เพราะว่ามาหลาย
เบิ่งอีแม่เนาะ
ไปยามลูกยามหลาน
เบิ่งอีแม่
อยากไปอยู่เด้
อีแม่บ่อยากไปอ่ะซั่นน่ะ
โอ้ยยิ่งจุกไปนั้นไปเนี่ยเดี๋ยว
นะ
หนอกเขาจะไปหาไหวก็ไม่
บ่ไปแล้ว
เข้าแล้วก็ขี้คร้านไป
เออไปยาก
ไปยากมายากบ่อยากลำบากลูกหลาน
ปีสิพาไปเบิ่งว่าอาหารเฮามีหยังไดเนาะหลายคนก็อยากนั้นนิดนึงล่ะเห็นเนาะมามาเบิ่งนำกันอาหารเพิ่นเฮ็ดมานี่ว้ายมีมีหยังไดนี่
อันนี้มี
มีไก่มีลาบมีก้อยมีผัดหมี่เนาะเออเนี่ยไก่ทอดเพิ่นน่ะเอโก้เนาะข้าวผัดโอ้หลายหลายอย่างมากมายก็หลายเนาะ
มีมีเบิดทุกแนว
มีหมดทุกแนวแม่นล่ะคือกันหมดแต่ทางหลังก็คือกันเนาะก็ตั้งหลายโต๊ะว่ะเบิ่งนะต่างกันนะเบิ่งทางพี่พี่อย่างป้าเพิ่นเบิ่งหม้อข้าวปุ้นเขาเจ้าก็หม้อน้ำข้าวปุ้น หม้ออะไรก็หม้อบักใหญ่เนาะโอ้เบิ่งเด้อนี่ทางนี้ก็มีก้อยนะมีผัดเนาะมีของหวานหลายอยู่หลายอยู่คนก็ยังหลายอยู่อ่ะพอดีเลยครับป่ะ
มันดัง
อ่าไปนั่งพุ่นละบนเก่าเจ้าพุ่นละนะ
บอนเขาก็บ่มี
เพราะว่าข้างนอกยังสิไปกรีน
กินหลายๆ
เนี่ยโอเคพอดีพอดีจบงามไปเขาก็กลับวันนี้นะไป
ก็ได้
อืมนะของเขาอยู่ใส่
เอาไอ้เอาทอง
อยากกินข้าวแตน
กินอ่ะ
เนาะเจ้า
ตอนร้าน
เราได้อยู่พอเขาแตนเขามันหยุดเพราะว่ามันน่ะไป
โอเค
คนจะได้ข้าวแตน
โอเค
ข้าวแตนนี่มันข้าวคั่วของอะไรไทยเลียวเดี๋ยวห้องข้าวแตน
When is the Rancho Bernardo office open?
อ่าเรียบร้อยไม่ได้กลับแล้วนี่เจ้าก็กินของหวานแล้วเนี่ยได้ของหวานนิดนึงมันได้อันนึงมันยังก็ตอนร้านเนาะเขามันยังก็เขาเขาเคียบมันยังก็เขาเขาเขาแตนไปไปกินข้าวต่อเขาหน่อย
Oh, yeah.
Thank you.
Thank you. And this one too.
For baby.
Cut small, small.
Yeah, thank you. ข้าวเปียกเซลบ่ข้าวเปียกอะบ่ฮู้ว่าเซล
No problem.
Yeah, that, that's okay. It's okay. Okay.
Okay.
Yeah, thank you. That's fine.
Thank you.
Thank you. Perfect. Thank you. I'll take this one. มันตอนใหญ่พอได้เพิ่นตัดให้อ่ามีอย่างเดียวนี่เขามีข้าวเหนียวอ่าตีนไก่เนาะเต้าหู้ซูไม้กุ้งตัวหมู แล้วก็สั่งอันน่ะ Peking duck ให้อันน่ะเออสิงซีมึงว่าอยู่อเมริกากับ Peking duck อยู่เมืองลาวเมืองลาวเมืองไทยมันสิต่างกันแนวใด
อเมริกาก็ต้องเลิศกว่าเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้าเอานะมันยังข้าวซอยเจ้าฮะ
จริงก็กินใหญ่เด้
เบาแล้ว
อ่าเออ
เอาอ่ะ
อ๋อจะได้มันมาก็เอา
เอาเขา
นี่เด้แม่นที่หั่นน่ะเดี๋ยวมันข้าวซอยเดี๋ยวจะได้
เตรียมเข้านะบ่เอา
Give me your plate.
โอเคเพิ่น prepare อ่าวิธีเพิ่นเฮ็ดให้กิน So you good?
อ๋อ
Yeah. See?
เออเขาจะมีเทคนิค
อ่าอาชีพ
ใส่ไปธรรมดาเลย
<laughs> Yeah. Thank you. Take a one. Yeah.
ไปกินที่จีนเนี่ยอู้ซื้อ
Mm. Really good. I see you do this often.
So much.
<laughs> Thank you. Ah.
แต่คือมีแตงใส่กับของกรอบ
Yeah.
เอานี่นี่ก็ได้
แตง
อย่าง
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Really good. Thank you. เป็นจังไดแซ่บอยู่บ่กรอบอยู่บ่โอเคอยู่หวะแซ่บอยู่อืม
น้ำกรอบดี
แซ่บบ่สิงอ่าอ่าอ่าตัวนี้คือสิบ่หมดแล้วนี่วะเอาไปบ้านตัวนี้
ถูกบ่
อาจจะกินแต่หนังมันก่อน <laughs> กินแต่มันแซ่บๆเออเอาเป็นโตเลยสามคนนะ